กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับเฮียจะพาทุกท่านนะครับ ตามเฮียไปชมบรรยากาศของปราสาทโอซาก้า และมุมลับครับที่บอกเลยว่าบรรยากาศดีต่อใจสุดๆเลย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เพื่อนๆครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโอซาก้านะครับ นั่นก็คือปราสาทโอซาก้านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง จากด้านนอกเนี่ยนะครับ เดินทางเข้าไปประมาณสัก ไม่ถึง10 นาที เนี่ยฮะเดี๋ยวดูจากให้เห็นจากมุมนี้ นี่คือปราสาทโอซาก้าด้านนอกนะฮะ นี่คือกำแพงนะฮะแล้วก็มีป้อมนะฮะ เหมือนกับบ้านเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เห็นก็คือ ก้อนหินนะฮะก้อนหินเนี่ยที่เขามานำมาทำเป็นป้อม กำแพงเนี่ย กว่าเขาจะสร้างป้อมเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ไม่ง่ายนะ แต่สถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ แม้แต่คนญี่ปุ่นเองเขาก็มาเที่ยว ระหว่างเดินไปก็จะมี ของขายนะฮะ โอ้โห นี่มันนี่ มันฮะ นี่ครับคืออีกจุดหนึ่งที่อยากให้เห็น ว่าหินที่เขานำมาทำเป็น กำแพงเนี่ยนะฮะ ใหญ่ขนาดไหน นี่ชิ้นเดียวดูคนเนี่ยฮะ ชิ้นนี้ใหญ่มาก มาได้ยังไง หินชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมานั่งดื่มด่ำ ความสุขแบบ สุดพรรณนาเลย มาปราสาทโอซาก้าไม่รู้กี่ครั้งไม่เคยเจอวิวแบบนี้เลย เนี่ย ด้านบนนี่นะครับ ด้านข้างจะมีตึกอยู่ตึกหนึ่งนะครับ ขึ้นมาด้านบนจะเป็น rooftop มีทั้งกาแฟเครื่องดื่มทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะครับ ไม่เคยเห็นวิวอะไรสวยงี้ มาดูนี่เลย นี่คือวิวที่เรา เดินอยู่ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แล้วมองไปทางด้านนี้ปราสาทโอซาก้า1 ใน 3ของญี่ปุ่น อยู่แค่เอื้อมอยู่แค่เอื้อมผม เพราะฉะนั้นใครดูกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ในค่ำคืนนี้นะ ผมรีวิวให้แล้วนะ อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่ให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย